I know the weather is cold, but you on your own. I ain't no regular Joe. You should've left me alone. I'm in the zone. I'm with
คลิปนี้ก็จะมารีวิวลำโพงจากแบรนด์ kef นะครับ เป็นแบรนด์ high-end สัญชาติอังกฤษที่ได้รับความนิยมมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ครั้งนี้ทางแบรนด์หยิบรุ่นเรือธงอย่าง แอล เอส เอ็กซ์ ทู มาปรับปรุงให้เป็นรุ่น แอล เอส เอ็กซ์ ii lt ซึ่งเป็นลำโพงที่มีประสิทธิภาพดีมากๆ แต่ว่ารุ่นนี้มาในราคาที่เบาลง สำหรับรูปร่างหน้าตากับรุ่นเก่าเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกจุด ไปจนถึงตัวไดรเวอร์ที่ใช้เทคโนโลยีแบบเดียวกัน ส่วนจุดที่แตกต่างครับก็จะเป็นการตัดฟีเจอร์และลดวัสดุของตัวลำโพงที่ไม่จำเป็นออกไป ราคาก็เบาลงถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ และราคาเปิดตัวสำหรับ kef LSX II lt ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จะดีแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ในด้านของการดีไซน์นะครับก็ยังคงเป็นผลงานของดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างมิเชลยัง ก็ออกแบบตัวลำโพงมาได้ดีมากๆนะครับ มาพร้อมสีสันให้เลือกถึง สาม สี ก็จะมีสีเขียว Sage Green สีเทา Graphite Grey และสีที่เราได้มารีวิวในครั้งนี้ก็คือสีขาว Stone White ครับ สำหรับตัววัสดุลำโพงนะครับ รอบนี้ใช้เป็นพลาสติก แต่ใช้สีแบบซาตินด้าน อันนี้ก็ช่วยให้ความรู้สึกที่พรีเมียมและหรูหราบวกกับการออกแบบที่เน้นความมินิมอล เมื่อตั้งดูก็ให้ความรู้สึกที่เป็นมากกว่าลำโพงทั่วไป อันนี้ก็สามารถใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านอีกชิ้นเลยก็ว่าได้ครับ สำหรับตัวลำโพงเนี่ยจะไม่ได้แบ่งออกเป็นลำโพงซ้ายกับขวา แต่ทาง kef จะแบ่งออกเป็นลำโพงตัวหลักและลำโพงตัวรองแทน ซึ่งด้านหน้าของลำโพงทั้งสองตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่ามินิมอลมากๆ มีแค่ไฟแสดงสถานะตัวเล็กๆเท่านั้นครับ ส่วนใต้ท่อลำโพง Woofer ในตัวหลักจะเป็นปุ่มรีเซ็ตและปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธ ถัดลงมาจะเป็นช่องเชื่อมต่อแบบมีสาย ช่องเชื่อมต่อไปยังลำโพงตัวรอง และช่องเสียบปลั๊กไฟ ส่วนลำโพงตัวรองก็มินิมอลครับ จะมีช่องเชื่อมต่อ Type C ไปยังลำโพงตัวหลักเท่านั้นครับ มาดูการใช้งานและการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ อันนี้ขอแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือการเชื่อมต่อระหว่างลำโพงตัวหลักกับตัวรอง ที่รุ่นเก่าก็จะใช้การเชื่อมต่อแบบไร้สาย แต่รุ่นนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบเสียบสายของลำโพงทั้งสองข้างไว้ด้วยกันนะครับ อันนี้จะไม่สามารถเชื่อมแบบไร้สายได้เหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้งานข้าง Primary เป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ โดยการกดสลับข้างในแอปพลิเคชัน kef Connect ได้ครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อฟังเพลงจากซอสต่างๆของ kef เนี่ยก็ทำได้แบบสะดวกมากๆ มีไฟแสดงสถานะแต่ละสีนะครับ บอกว่าตอนนี้กำลังเชื่อมต่อซอสไหนอยู่ แต่อันนี้จำเป็นจะต้องทำการตั้งค่าลำโพงเข้ากับอินเทอร์เน็ตบ้านของเราก่อนผ่านแอปพลิเคชัน kef Connect เมื่อตั้งค่ากับเน็ตบ้านแล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้งานไร้สายผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะรองรับสตรีมมิ่งค่อนข้างครบเลยครับ ทั้ง Apple AirPlay ทู Google Chromecast Spotify Connect Tidal Connect รวมถึงคุณภาพเสียงนะครับ สามารถถอดรหัสได้สูงถึง ยี่สิบสี่ บิต สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์เลยครับ ส่วนใครที่อยากจะใช้งานบลูทูธตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ การ pairing ก็ไม่ยากครับ เปลี่ยนซอสเป็นบลูทูธตัวลำโพงก็จะเข้าสู่โหมด pairing โดยอัตโนมัติเลยครับ สำหรับการเชื่อมต่อแบบมีสายนะครับ ค่อนข้างครบครันมากๆ ก็จะมีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ Optical ยู เอส บี ซี และช่องเชื่อมต่อสายแลนนะครับ โดยคุณภาพเสียงของแต่ละช่องนั้นจะแตกต่างกันออกไป โดยการเชื่อมต่อแบบ Optical และ ยู เอส บี ซี เนี่ยจะถอดรหัสได้สูงสุดที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ ส่วน เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็จะสูงสุดได้แค่ สิบหก บิต สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ส่วนช่องที่ให้คุณภาพสูงสุดจะเป็นการเสียบสายแลนผ่านช่อง Network ครับ อันนี้เขาจะให้คุณภาพเสียงสูงสุดที่ ยี่สิบสี่ บิต สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์เลยครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเสียดายตัวนี้ก็ไม่มีช่องเชื่อมต่อ ออก สามจุดห้า มาให้นะครับ สำหรับด้านการควบคุมนะครับ ก็สามารถใช้งานผ่านรีโมทได้ด้วย แต่ว่าอันนี้จะเป็นการควบคุมแบบเบื้องต้นเท่านั้น ถ้าอยากจะใช้งานปรับแต่งแบบเต็มระบบจริงๆ ก็แนะนำให้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของเขาจะดีกว่าครับ ซึ่งในแอปเขานะครับเรียกได้ว่าดีมากๆครับ ซึ่งในแท็บแรกนะครับก็จะเป็นการรวมส่วนที่สำคัญสำคัญในแท็บอื่นๆมาไว้ในแท็บนี้เพื่อให้การใช้งานที่สะดวกมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็อารมณ์คล้ายๆกับ Quick Menu เลยนะครับ ส่วนแท็บต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานรีโมทแบบเต็มๆ โดยเขาจะจำลองรีโมทมาเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกเลือกโหมดการเชื่อมต่อและควบคุมการเล่นเพลงที่กำลังเล่นอยู่นะครับ ส่วนแท็บต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการจัดการ Music in the Cloud ที่เป็นสตรีมมิ่งทั้งหลายนะครับ รวมไปถึงวิทยุพอดแคสต์และเพลงที่เป็นไฟล์ของเราก็จะรวมอยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ อี คิว Setting ที่สามารถตั้งค่าได้ละเอียดมากๆ และยังตั้งค่าได้หลาย Preset อีกด้วย โดยเขาจะมี normal mode นะครับ อันนี้จะปรับได้ระดับปานกลางไม่ละเอียดมาก ก็สามารถติ๊กเลือกได้นะครับ ว่าเราตั้งลำโพงบนขาตั้งหรือว่าตั้งบนโต๊ะ ระยะห่างจากกำแพงเท่าไหร่ สิ่งของในห้องมีความหนาแน่นมากแค่ไหนครับ รวมไปถึงขนาดห้อง ปรับ balance และเลือกว่ากำลังเชื่อมต่อซับวูเฟอร์นอกอยู่หรือไม่นะครับ ส่วนอีกโหมดเขาจะเรียกว่า Expert Mode จะเป็นการปรับตั้งค่าที่ละเอียดลงไปอีก เพราะสามารถปรับได้ทั้งความดังในโหมดการตั้งวางต่างๆแยกจากกัน ปรับความดังของเบส เลือกเสียงเบสให้เหมาะกับรุ่นของซับวูเฟอร์ แล้วก็ปรับอื่นๆได้นะครับ ส่วนแท็บสุดท้ายก็จะเป็นหน้าของการตั้งค่าลำโพง ก็จะสามารถเลือกข้างหลักของลำโพงได้ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา แล้วก็สามารถเลือกคุณภาพเสียงในการ stream นะครับ ก็ถือว่าปรับได้ค่อนข้างเยอะและก็ล้ำมากๆเลยครับ สำหรับสเปคเสียงนะครับ ตัวลำโพงเนี่ยมีแรงขับรวมทั้ง tweeter และ Woofer อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ สี่สิบเก้า เฮิรตซ์ไปจนถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน เฮิรตซ์เลยครับ ซึ่งความพิเศษของไดรเวอร์เขาเลยนะครับ เขาจะใช้ไดรเวอร์ อาร์เรย์ Uni-Q เป็น generation ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ซึ่งไดรเวอร์ของเขาเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการขับเสียงที่กว้าง โดยวางตำแหน่งดอก tweeter แบบ Aluminium Dome ขนาด tweeter อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้ว อันนี้จะไว้ที่กลางของ Woofer เลยนะครับ ซึ่ง Woofer ของเขาก็จะใช้แมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอย cone ไซส์อยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้ว วัสดุเนี่ยดีมากๆครับ ทำให้เสียงค่อนข้างคมแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆครับ โดยเราจะสามารถได้ยินเสียงที่สมบูรณ์และลงตัวมากที่สุด แม้เราจะไม่ได้นั่งฟังอยู่ที่ตำแหน่งกลางห้อง และเขาก็จะมีเทคโนโลยี Music Integrity Engine อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของ kef เลยนะครับ ช่วยประมวลสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลที่ซับซ้อนเนี่ยผสมกับเสียงของ Driver Uni-Q เพื่อให้เสียงที่ออกมามีคุณภาพที่สูง มีความคมชัด หนักแน่นและก็แม่นยำที่สุดครับ ซึ่งเดี๋ยวไปลองฟังเสียงจากไดรเวอร์ตัวนี้ดูครับ
Well, they're all watching now, so walk out the door. I'm not gonna last, I'll tell you now. Whatever I am, just leave 맑은데 차라리 빗물이라고 불러대면 마음 편할 텐데 그래.
Lights out, I know it's our time. You and me are free tonight, night. What would we become if we don't take our chance? Yeah. Ooh, time is on, time is on our side. I won't let no one put us down now. Ooh, time is on, time is on our side. We can make our dreams come true. Yeah. Ooh, time is on, time is on our
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อได้ลองฟังแล้วนะครับ ทางเราก็คิดว่าย่านเสียงกลางเนี่ยมีความใสมากๆ เนื้อเสียงค่อนข้างเคลียร์ใสครับ เนื้อร้องหนาแต่ไม่ทึบ ทำให้ฟังแล้วรู้สึกสบายหู ในขณะเดียวกันก็ฟังรายละเอียดเสียงต่างๆได้อย่างง่ายและครบครันไม่ตกหล่น พวกเสียงสูงนะครับ ข้อตรงตามตัวโน้ตไม่มีการเสียงเพี้ยนหรือเสียงเบี้ยวเลยนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยค่อนข้างกลมเนียนแล้วก็เป็นประกายทีเดียวครับ ที่เราชอบเลยนะครับ ปลายเสียงสูงเนี่ยเฟดออกได้แบบเรียบเนียนแบบไม่มีอาการพร่าและไม่มีอาการบาดหูแม้ว่าเราจะเปิดดังมากๆครับสำหรับย่านเบสนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปต่อกับซับวูเฟอร์เพิ่ม แต่ว่าตัวลำโพงก็ทำได้ดีไม่มีตกหล่น เบสที่ได้มีลูกขนาดปานกลาง มวลอิ่ม แรงส่งกำลังดี ไม่ได้พุ่งแบบตูมตามแบบลำโพงเน้นเบสนะครับ แต่จะให้ความรู้สึกเบสที่อิ่มและค่อนข้างเคลียร์นะครับ สำหรับเวทีเสียงก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนที่ทำให้ย่านเสียงอื่นๆเนี่ยดีขึ้นมากๆ ด้วยมิติเสียงที่กว้างกำลังดี และมีความโอบล้อมเหมือนนั่งฟังสดๆอยู่หน้าวงดนตรี รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างแจกแจงได้อย่างสมจริง คิดภาพการจัดวางเครื่องดนตรีออกอย่างง่ายดายครับ ก็ภาพรวมนะครับน่าจะเป็นลำโพงอีกรุ่นที่ให้เสียงแบบมหาชนก็คือฟังง่าย ฟังแล้วติดหูได้ทันทีครับ สามารถฟังได้หลากหลายแนวตั้งแต่ร็อก ฮิปฮอป หรือว่า อี ดี เอ็ม ที่เน้นจังหวะตุบตับของเบส หรือว่าจะฟังแนวเสียงโปร่งๆ เน้นรายละเอียดอย่างป๊อปอะคูสติก หรือว่าแจ๊สตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ ก็โอเคครับ ก็ขอสรุปจบกันเลยนะครับสำหรับ kef LSX ทู lt ก็ถือว่าเป็นลำโพงไร้สายระดับ Hi-Fi สำหรับใครที่มีงบก็ถือเป็นอีกรุ่นที่คุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับที่ดูมีความมินิมอลโดดเด่นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือแนวเสียงที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ จะเอาไปใช้กับลำโพงทีวี ลำโพงฟังเพลงในห้องนอน หรือแม้แต่เป็นลำโพงคอมตัวนี้ก็ทำได้ลงตัวไปหมดซะทุกอย่างเลยครับ และที่สำคัญเลยก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหา kef LSX ทู อยู่แต่ว่างบไม่ถึงนะครับ ก็อาจจะหันมามองตัวนี้กันดูก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอน และสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่ารุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับแตกต่างกันยังไงบ้างเราก็สรุปมาคร่าวๆตามนี้เลยนะครับ รุ่นใหม่ตัวนี้จะไม่รองรับการใช้งานร่วมกับ Roon รุ่นใหม่จะไม่รองรับไฟล์เพลงแบบ เอ็ม คิว เอ แล้วนะครับ แล้วก็จะมีการตัดพอร์ต ออก สามจุดห้า ออกไป การเชื่อมต่อแยกข้างนะครับ ต้องเชื่อมต่อผ่าน Type C เท่านั้นจะเชื่อมต่อไร้สายไม่ได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ หากใครสนใจลำโพงตัวนี้ก็คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ